คืออันนี้คือโรงเก็บเฟืองของหัวหน้าเหี่ยวเรานะครับผม เป็นบ้านเก็บฟางนะครับ สร้างบ้านเพื่อเก็บฟางโดยเฉพาะ สุดยอดไหมครับ สร้างบ้านหลังหนึ่ง ไว้เก็บฟางโดยเฉพาะ หัวหน้าเหี่ยวเรานี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ทำบ้านเก็บฟาง พอ 40 ก้อนบ่ขนมานี่ พออยู่
ไอ้เหี้ยว่า 40 เลย 40 เท่าไหร่ ได้ 80 เท่าไหร่มึง 85
85 ก็ได้ 45
เหลืออยู่ 39
บ่ ได้ 46
มันบ่ยังเกินไปอีกได้ฮะ ได้เลย ได้อยู่ 50 พุ่น
ย่านมันติดไอ้ป้ายมะม่วงก็เลย
ตอนโล่งๆ นะ เอามาขนไว้
กูเคยขนตอนนั้นครับ ที่หนู 60 บ่ เดี๋ยวเก็บฟางก่อนครับผม เก็บฟางก่อน เก็บฟางก่อน สร้างบ้านเก็บฟางอย่างดีนะครับ หัวหน้าเหี่ยวเรา สุดยอดเลยนะครับ
เฮ็ดไว้มันยางมากกว่านี้อยู่
บัว ดักเลย
ว้า ขี้งัวยางหลาย
เขาสะสมเด้
ว่ามึงตัวว่าไว้ทำเฮือนแน่ก็ได้
บ่
เบิ่งของอยู่ของหนึ่งนั่นมีแต่ขี้งัวเต็ม
<laughs> มันเข้าไปอยู่บ่
เออ
โอ้ สร้างเฮือนให้งัวอยู่ เดี๋ยวไปดู
อยู่ได้เกือบทุกห้องแม่
ไหนไปดูก่อนครับ เอ๊ะ โอ้โห อันนั้นนะครับ คือครึ่งบ้านเลยนะครับผม มีแต่
มีหม่องเข้าห้องน้ำนำเด้
โอ้ ห้องน้ำวัวก็มีครับผม โอ้ สุดยอดเลย
มีแต่เฟืองเลยนะ
เออ นี่มีแต่ฟางใช่ไหม มีห้องน้ำวัวด้วยนะครับ สุดยอดเลย เกือบถึงหน้าต่าง โอ้ เป็นปุ๋ยหมักชั้นดีนะครับผมนี่ คือบ่มาปลูกของในนี่เลยเนาะ ปลูกของในนี่เลย สุดยอดเลย เสียดายโครงสร้างเฮือนเนาะ ยังดีเนาะ
ยังดี ยังดี
เออ
บ่มีคนมาอยู่อะ ยังคือบ่ มัน โอ้ มันขี้ดิน ไอ้น้ำมันหลายเนาะ
เออ ต้องดีดเนาะ
นี่ ทุบหน้าเฮือนนี่พอดี
ทุบแล้วดีดเด้ เดี๋ยวยกฟางก่อนครับ อู้ เสาบ่ได้มาประมูลเอาเว้ย เนาะ เอาไปเฮ็ดเถียงนาหน่อย 75 ก้อนบ่ เอ้ย 85
แม่น
85 ก้อน โอ้ ปุ๋ยอย่างหลายเนาะ ปลูกผักพอดีเลยนี่แถวนี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันครับผม บ้านเก็บฟางนะครับ ของหัวหน้าเหี่ยวเรา